อยู่เขาก็ข้ามกินก่อนเขานะอะไรเงี้ย ตัดแล้วอิ่ม
ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าเอีย
ยังไม่หิวยังไม่หิวก็กินแล้วหนูไม่รอเขาหรอกมาแอบถ่ายรูปหนูอีก ทานข้าวไหมคะ อิ่มอกอิ่มใจ
กินไหมข้าวอ่ะ กินปะ
เขาอิ่มอกอิ่มใจ
กินไหมไม่ตักให้
อิ่มอกอิ่มใจ
รู้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาเลย
ติ๊กก็หมาอะไรแต่มันอยู่ ไอ้แขกมันยังไม่อยากกินเลยมันเด็ก
อยากกินเลย
ไม่ได้
ทำไมมันไม่ตัด
มันยังเว้นไว้ตั้งเยอะมันยังกิน ไม่อยากคุยกับมันกวนตีน เฮ้ยเฟี้ยงมันมีเฟี้ยง
สบายใจอะไรเงี้ย
ร้อนเนี่ยถอดเสื้อรับลมเลยเนี่ย ฮะ
กินเลย
ไม่มีไปเรียกคนนี้
นึกว่าจะไม่กินข้าว
เราจะเป็นนางแผน ไม่เป็นไปทางที่ จะเป็น
ที่ยุคปากคลอง
หน้าไป มีใครที่ คนไม่ใคร อะไรเลย
ปลาอะไรคะ
แม่
กรอบเลย
หนาว แย่
แต่นี่
ไม่มันเพราะมัน
ระหว่างถนนพ่อนั้นก็เหรียญ 80 กว่า
แม่จะ
88พ่อแม่
90
หมด
น้องย่าแล้วน้องย่าย่า90 ย่าจะ90ถ้าหมดนี้ไอ้ไข่
อายุไม่มาก
ถ้าเป็น ไปก็แข็งนะ
เข้าทางใหญ่ผมมาเลย มาจากบ้านเลย
เช้าเราก็
ที่ไหนโยม
ไม่
เอาเลย เอาแบบ เป็นเจ้าภาพปะ
คนละเขต
เอาเพจเอาให้รอดก่อน
โอ้เยอะนะเงินนะ
ไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะยังอยู่อีกเยอะ
เยอะ ยังไม่พอใจเลยนะ
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวจะเอาพี่เขียวมาเล่าอะไรให้ฟัง
ครับเมื่อพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระและอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ ขอเชิญกล่าวคำพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอเชิญอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สหัมปติกัตถัญชเลอธิวรัง อายาจตาสันติทะสตาปรชกชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตัง กตเมตมุ เยวะปนะกุศลมุเรนะเอกมุ สัพเพ เตธัมมากุศล เหตุปัจจโย ลัมมนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจยสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเร ตปัจจโยปัจฉาชากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจ ชานะปัจจโย มาคปัจจโยสัมปยุตตปัจ วิปยุตตปัจจโย อั ทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตปัจ อวิคตปัจจโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสัง สมโมสุโข
ไอ้เด็กทิ้งเด็กทิ้งข้างในก่อนน้ำร้อน
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ คณะแรกนะครับได้รับความกรุณาจากพระคุณเจ้าพระครูอุทัยธีรธรรม เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์เจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์นะครับเรียนเชิญตัวแทนนะครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูไทยธีรธรรม เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์เจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์ไว้ในโอกาสนี้นะครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญนายแพทย์กวิราชและครอบครัว ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณนายแพทย์กวิราชและครอบครัวในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญผู้ใหญ่อิทธิพลพงษ์ชื่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลสว่างอารมณ์สต.สุจิตราท่าจีนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ใหญ่อิทธิพลพงษ์ชื่นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลสว่างอารมณ์สต.สุจิต ชาท่าจีนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับศิษย์เก่าม.6/1 โรงเรียนมดแดงครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณศิษย์เก่าม.6/1 โรงเรียนมดแดง ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับจากครอบครัวแม่เพื่อนสิริวิเศษนะครับโดยผู้อำนวยการจิระมิ่งมูล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์ พร้อมทั้งคุณครูสาธิตามิ่งมูลครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณครอบครัวแม่เพื่อนสิริวิเศษโดยผู้อำนวยการจิระมิ่งมูล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์ คุณครูสาธิตามิ่งมูลไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับคณะต่อไปครับเรียนเชิญคุณไพโรจน์คงสุขอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณนายกไพโรจน์คงสุขอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ครับในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญครอบครัวสอนสุวรรณครับโดยคุณหมอชัชวาลสอนสุวรรณ ครับ อดีตหัวหน้าโครงงาน บริการปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลสว่างอารมณ์ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับก็จะเป็นเจ้าภาพยืนนะครับอีกคณะหนึ่งนะครับ และคณะสุดท้ายครับจากครอบครัวเสถียรครับ เป็นเจ้าภาพยืนทุกคืนนะครับ ครอบครัวเสถียรและครอบครัวสอนสุวรรณนะครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูไทยธีรธรรม เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์เจ้าวัดวัดสว่างอารมณ์พร้อมทั้งคณะเจ้าภาพรวมทั้ง8คณะไว้ในโอกาสนี้นะครับและขอขอบคุณมากครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังโน มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตาโร อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังโน เทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ เทวตาโย อิทังโน สัพเพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาโย ครับเมื่อพระคุณเจ้าได้กล่าวคำว่ายะถานะครับทุกท่านนะครับที่มีน้ำรินน้ำทีละน้อยละน้อยนะครับก็กรวดน้ำแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่คุณพ่อวิเชียร เสถียร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ในส่วนของท่านที่ไม่มีน้ำก็ใช้น้ำใจนะครับกรวดน้ำแผ่เมตตากันนะครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวริสเนจังวุฒ ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา รังกถาสิเมอากาสิเม ยาติเม สขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสลังนะหิโรน วาโสโก มายาวัญญาปริเทวนานาตังเป นะมัทธายะเอ วังติทันติยาจโยอายัญจะโค ทักขินาทิน สังฆัมหิสุปฏิทิตาเท คลาตังหิตายาสถานโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโมจะ ยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาพลัญจะภิก นมนุปทินังตุมเห หิปุญญังปสุตังอนาปกา ติภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภ วันตุเต
ครับก็เชิญกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สว่างอารมณ์เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ นะครับพร้อมทั้งพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่าน นะครับ ที่มาร่วมเป็นกุศลในการฟังพระคุณเจ้าสวดพระธรรมในคืนวันนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายและขอขอบคุณ นะครับ คณะเจ้าภาพร่วมทั้ง8คณะนะครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูไตรธีรธรรม ครับ ขอบคุณนายแพทย์กวิราชและครอบครัวขอบคุณผู้ใหญ่อิทธิพลคงชื่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลสว่างอารมณ์ นะครับพร้อมทั้งสต.สุจิตราท่าจีนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ ขอบคุณศิษย์เก่าม.6/1โรงเรียนวัดแดงนะครับขอบคุณครอบครัวแม่เพื่อนสิริวิเศษนะครับโดยผู้อำนวยการจิระเมฆเมืองมูล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลสว่างอารมณ์คุณครูสาธิตาเมฆมูลนะครับ ขอบคุณคุณวิรุณคงสุขอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงนะครับ ครับต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณกองกรีทุกกลีบนะครับที่ได้ไว้อาลัยให้กับการเสียชีวิต ของ องค์ปู่วิเชียร เสถียรในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนของเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์ ครับโดยนายกสมคิด วงเทศนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์พร้อมคณะพนักงาน ของเทศบาลทุกท่านเลยในการจัดสถานที่นะครับในการจัดการเมรุ นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ เมื่อเสร็จภารกิจแล้วขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขาดตกบกพร่องทางเจ้าภาพต้องขออภัยนะครับและมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ทางเจ้าภาพจะได้รับใช้ประสงค์ออกมานั้น ทางเจ้าภาพมีความยินดีที่ได้รับใช้ท่านเกียรติทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ ครับพรุ่งนี้ในเวลา 10:30 น. 10:30 นนะครับ จะได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระคุณเจ้า ต่อจากนั้นจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา นะครับธรรมะการบังสุกุล และจะได้ทำการฌาปนกิจศพของหลวงพ่อหลวงปู่วิเชียร เสถียร นะครับ ในเวลา 15:30 น.ณ ฌาปนสถานของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเมื่อเสร็จภารกิจแล้วขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับครับขอบคุณนะครับ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ใครถูกก็ต้องแจกเปอร์เซ็นต์มาเลยนะ
เอาไหน
มิดเลยมิดเลย